ฮะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LenRaiKarn Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Accident นะครับผมเกมที่จะทำให้เรากลายเป็นพลเมืองดีที่คอยสามารถช่วยเหลือนะครับกู้ภัยให้ทำงานง่ายขึ้นได้นะครับผม โดยวันนี้นะฮะเรามีเหตุรถชนกันอยู่ที่อิตาลีในวันที่สี่กันยายนปีสองพันสิบสองตอนห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเอ่อ สถานที่แห่งนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวยอดนักสืบคนนี้จะไปดูกัน อ่า ไปกันเลยครับผม เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในกันเอ้ยเราอยู่กันในอิตาลี เออวันที่สี่กันยาปีสองพันสิบสองแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นการย้อนอดีตกลับมาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นแบบโดยแท้จริง สุดยอดจริงๆครับโอ้โหนั่นไง อะไรน่ะมีไม้อยู่ด้านหน้างั้นเหรอ ก่อนอื่นเราต้อง เอ่อ ช่วยเหลือคนแต่เราจะลงไปช่วยยังไงครับเราต้องนี่ก่อนเปิดไฟฉุกเฉินไว้ก่อนแล้วก็หยิบโทรศัพท์มา โทรหา แจ้งหนึ่งหนึ่งสองครับผม รับซี่รับซี่มีอุบัติเหตุ อ่ารับแล้ว อ่าสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่โทรมาแจ้งเหตุพวกเรารับทราบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เอ่อได้โปรดส่งแอเรียมาให้เราด้วยเดี๋ยวเราจะรีบไปได้ได้ได้ ก่อนอื่นเราต้อง อ่า เราต้องเอ่อทำอะไรก่อนดี เอาที่ดับเพลิงมาก่อนเลยครับไม่รู้ต้องทำอะไร <laughs> เราไปดูก่อนว่ารถเขาไฟไหม้หรือเปล่าจะได้ดับไฟซะอะไรอย่างนี้นะฮะ เอ้ยไม่ไหม้นี่หว่าอันนี้รถชนเฉยๆนะครับ อืมไม่ใช่รถฉะเชิงเทราแน่ ไม่ใช่ เออรถพัทยาหรือเปล่าแฮ่รถชน เดี๋ยวอือหือ ก่อนอื่นดับเครื่องก่อนนะ ทำอะไรอีกได้ไหมไม่ได้แล้ว ประตูล็อกด้วยเราต้องมาฝั่งตรงข้ามครับผม โอ้หยิบไม้ออก วางโอ้โหนี่ตัวคนเดียวยกไม้ออกงี้ได้เลยวะนั่นท่อนสูงนะนะ ด้านหลังรถมี first aid ด้วย เปิดประตูครับผม โอ้มีคุณผู้หญิงอยู่ ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนเพื่อความปลอดภัย อ่ายังไงดีประตูหลังเปิดไม่ได้อ้าวคันนี้คันนี้ โอ้โหคันนี้ เปิดประตูมาฮะ โอ้โหคันนี้ก็ดับรถไป มีโอ้โหมีประตูฝั่งตรงข้ามด้วย ชนยุบเลยนะฮะ อันตรายมากเปิดประตูมา โอ้โหคนนี้ไม่น่ารอดว่ะ ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเรา ยังไงต่อดี ไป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 เราไปหาอุปกรณ์เพิ่มครับผมตอนนี้จาก quest นะครับเราต้อง mark location ที่เกิดอุบัติเหตุก่อน แล้วอันเราจะเอาอะไรไป mark อันนี้มั้ง โอเค ลองเดินย้อนกลับไปดูครับนี่ไงนี่ไงต้องเว้นระยะห่างเอาไว้นะฮะ รถคันอื่นมาจะรู้ว่าข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุ อย่างสวย โอเคมีอีกอันไหม มันต้อง mark สองอันน่ะ มันต้อง mark สองที่ เราจะไป mark ตรงไหนอีกวะเนี่ย ว่าแต่อีกอันเราหาได้จากไหนเนี่ย เราต้องมาวางฝั่งนี้แน่เลยครับ แต่ตอนนี้ประเด็นก็คือผมยังหาอีกอันไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าไอแผ่นป้ายอีกอันหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่ไหนนะครับ เพราะว่าหลังรถเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ มันมีแค่อันเดียว มีของเราอันเดียวเลยครับผม ที่เหลือมันก็มีแค่ first aid กับกล่องเครื่องมือ ซึ่งมันไม่มีแล้วเว้ย มันมีอันเดียว นี่เราเผลอวางสองอันหรือเปล่าวะ สองวางแบบวางซ้อนกันอะไรเงี้ย ไม่น่าใช่ หรือจริงๆมันจะอยู่ในรถคุณผู้หญิงคนนี้ครับ นี่ไงอยู่หลังรถจริงด้วย <laughs> คือเดินวนหาแทบตาย อันนี้ อันนี้ เออ ในที่สุดเราก็เจอสักที มาครับ ไปวางไว้ตรงจุดเราจะได้เริ่มกัน คือเกมนี้เนี่ย ถ้าเราแบบว่าใช้เวลาเยอะไปนะครับ เราสามารถกด R เพื่อย้อนเวลากลับไปแล้วไปแก้ไขได้นะว่า ว่าเราใช้เวลานานเกินอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะ เพราะว่าเราจะเล่นแบบ real time เลย คือถ้าโง่ก็โง่จริงนะครับ <laughs> โอเค อีกอย่างอันนี้เป็นเคสแรกด้วยไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับ จัดไป ก่อนอื่นเราต้องช่วยผู้หญิงคนนี้ก่อน โดยการทำอย่างไร ก่อนอื่นนี่ต้องปลุกเขาก่อนนะครับ ได้ยินผมไหม รู้สึกตัวอยู่หรือเปล่า ไม่รู้สึกตัวครับผม อันนี้ที่ท้องปลดปลด belt ออกก่อนนะ แล้วก็ให้ลูกค้า เอ้ยไม่ใช่ลูกค้า <laughs> ให้คนไข้เงยหน้าขึ้นนะครับผม ฟังเสียงหัวใจ เฮ้ยหายใจอยู่ ยังไม่ตาย ยังหายใจรวยริน เออ โอเค และอีกคนนึงอะ โอ้โห เจ๊คนนี้ ได้ยินผมไหมครับ ฮัลโหล โอ้โห ดูแผลครับ คอหัก ไม่หายใจแล้ว โอ้ my god ผมว่าถ้าทรงนี้ไม่น่ารอดว่ะ คือคอหักอะครับ ถ้าคอหักนี่น่าตายได้นะ แล้วคนเนี้ย โอ้โห คนเนี้ยไม่น่ารอดสุดๆแล้ว คุณได้ยินผมไหม คอหักครับผม คือน่า น่าจะ อันนี้คือสันนิษฐานนะ ผมว่าน่าจะตายคาที่สองคนน่ะ เป็นอย่างต่ำ ตายแล้วครับผม ก็มีคุณลุงคนเนี้ยบาดเจ็บหนักสุดเลย โอ้ย มีไม้แทงด้วย แทงหัวไหล่ ก่อนอื่นเราต้อง เอ่อ ปลุกเขาก่อนดิ ได้ยินผมไหมครับ คุณ เงยหน้าขึ้นมา อ้าปากแล้วฟังครับ ฟังเสียงหายใจ ยังหายใจอยู่ แต่รวยรินมาก ทำยังไงดี อันนี้แผลโดนทิ่ม ฮัลโหล ผมเช็คทุกคนหมดแล้วนะครับ มีรอดสองคนครับตอนนี้ แต่คุณลุงบาดเจ็บมาก อ๋อ เขาบอกว่า เอ่อ ให้เราหา location ให้เขาหน่อย บอก location เขาทีว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ เราจะเรียกเรียกกู้ภัยมาได้ถูก ตอนนี้เราอยู่บน hallway ว่าแต่เราจะไป มีป้ายไหมวะ มีป้ายถนนไหมเนี่ย ไม่มีเลย มีแต่บัฟ มีแต่ป้ายบอก ป้ายหยุดนะครับ จะไปหา location ตรงไหนวะเนี่ย ในรถเรามันมีแผนที่เปล่าวะ ไหนเข้าไปดูดิ มันไม่มีแผนที่เป็นแผ่นๆให้เหรอวะ อ้าว นี่ไงบนจอ โอ้ นี่ไงฮะ เปิดแผนที่จากจอ Smart Life คือเรียกได้ว่ายุคใหม่แล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เออ ขอบคุณมากที่บอก location เรานะ เดี๋ยวเราจะรีบไป โอเค ตอนนี้พวกคุณก็ไปช่วยรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะ ได้เลย จัดไปครับผม อันนี้ยังไงเนี่ย ไม้ทิ่มอยู่อะดิ ประเด็นคือเราต้องหาอะไรบางอย่างมาตัดไม้ออกนะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นเราไม่สามารถช่วยคุณลุงได้ว่ะ ตอนตอนตอนนี้คือคุณลุงเลือดน้อยมาก คุณลุงใกล้ตายแล้วเดไม่ได้ละ ว่าแต่เราจะเอาอะไรมาตัดวะ เอ่อ เดี๋ยวนะ กล่องเครื่องมือหลังรถไง ใช่ใช่ใช่ อ่า นี่ไง มาแล้วครับ น่าจะได้ใช้คัตเตอร์ตัดแม่ม ได้คัตเตอร์มาอันนึง ไปครับผม สี สีเข้าไป สีเข้าไป โอเค หลุดแล้ว หลุดแล้ว ทีนี้ก็ First Aid ครับผม อ่า ก่อนอื่นเราต้องตัดเชือก ตัดเชือกก่อน เอ้ย ตัดเสื้อ ตัดเสื้อ ตัดเสื้อออก เออ เปิดบาดแผล จากนั้นก็ผ้าก๊อซแปะแม่ง แปะไปก่อนนะลุงนะ เออ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น เรียบร้อย แปะแผลไว้ครับ อื้อหือ ในที่สุดรถกู้ภัยก็มา มาแล้ว รอดไหมครับผม อ็อบเจกต์ใหม่นะครับ ให้เราหาหลักฐาน การเกิดเหตุขึ้นนะครับ ว่าเกิดจากอะไร อันนี้นี่คือรถเสียการ control หักหลบแล้วพุ่งชนกับต้นไม้ นี่คือที่มาของเหตุของรถคันนี้นะครับ ต่อไปอันนี้ barrier พัง ก็แน่นอนเหตุเกิดจากการชน ต่อมาเป็นนี่ครับไม้ ไม้ร่วงลงมานะครับผม มันร่วงมาจากไหนกัน เอ๊ หาไม่เจอฮะ โอเค ปิดประตูครับผม อันนี้เอาคนออกไปหมดแล้วนะ เหลือแต่รถละ ไม้พุ่งชนเข้ากับรถคันหลังก็คือคันนี้นะครับ อันนี้มีป้ายบอกว่ามีดินถล่ม แต่มันไม่น่าเป็นไม้นี่หว่า ใช่ไหม มันไม่ไม่น่าเป็นดินร่วงมาจากด้านบนนะ ไม้พวกนี้มันมีลักษณะเหมือนถูกตัดนะครับผม มันต้องเป็นอะไรที่ลึกลับบอกเลยว่ามันมีเงื่อนงำแน่ๆ อันนี้ มันต้องมีเงื่อนงำ เปิดประตูไม่ได้ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ มีอะไรอีกไหม อันนี้ อันนี้ เอ่อ ถังดับเพลิงไม่เกี่ยว มีอะไรที่พอจะเป็นร่องรอยได้มากกว่านี้อีกไหม เรายังขาดร่องรอยอยู่อีกหนึ่งอย่างครับ ซึ่งเรายังตัดสินปิดคดีนี้ไม่ได้ ประเด็นคือผมไม่รู้ว่าท่อนไม้พวกนี้มาจากไหนเว้ย เราหาได้จากไหนเนี่ย เอ่อ หลักฐานชิ้นสุดท้าย เปิดประตูดูซิ ด้านในมีอะไรเปล่า ไม่มี อืม แปลกแฮะ ท่อนไม้อยู่ดีๆท่อนไม้จะมาได้ยังไง คือตอนนี้สันนิษฐานได้เลยว่า อ่า รถคันนี้นะครับ มันเห็นท่อนไม้ล้มอยู่แล้วแบบรถเกิดเหตุอุบัติเหตุชนกันอะไรเงี้ย ก็เลยหักหลบนะ แล้วก็ไปชนต้นไม้ เพียงแต่ว่า ท่อนไม้มันหล่นลงมาได้ยังไง แล้วท่อนไม้เนี่ยมันเหมือนกับรถบรรทุกที่บรรทุกท่อนไม้มาเลยอะ แต่ว่าประเด็นคือเราไม่เจอหัวรถบรรทุกอะเด็ เราเจอแต่ท่อนไม้เว้ย อืม พูดถึงรถบรรทุก ตอนที่เราขับมานี่เหมือนจะเจอรถบรรทุกอยู่คันหนึ่งนะ ใช่คันนั้นปะวะ เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ใช่เลยเนี่ย จำได้ว่านี่เห็นหน้า เห็นหน้าคนขับด้วยนะเนี่ย โอ้โห ชัดเลย ทีนี้ก็เหลือแค่หลักฐานชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ที่ยังหาไม่เจอ เอ๊ะ หรือว่าหลักฐานชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ที่ นี่ไง ล้อรถคันสีขาวครับผม มีท่อนไม้พุ่งเข้าไปติดในล้อ ทำให้เกิดอาการแบบว่าหักหลบไม่ได้ โอ้โห อย่างนี้นี่เอง แค่นี้ก็ไขปริศนาได้แล้ว ครบสี่อย่างแล้วครับผม เหตุการณ์มันจะต้องเกิดแบบนี้ขึ้นแน่ๆ เริ่มจากมีรถบรรทุกขนไม้มา แล้วก็ทำไม้ร่วงนะครับ ทำท่อนซุงร่วง ไปโดนคันข้างหลังแน่นอน ก็ต้องเป็นอันนี้ ไม้ร่วงพอชนคันข้างหลังปุ๊บเนี่ย ก็ไอเศษไม้ที่ร่วงลงมาเนี่ย มันก็ไปติดล้อรถของคันข้างหลังของข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับผม มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ และคันสุดท้ายที่มาจากฝั่งตรงข้ามนะครับ โผล่มาก็ตกใจว่าเกิดอุบัติเหตุก็เลยหักชนเสาต้นไม้ไปเลย โอ้โห คุณลุงคนนี้รอดชีวิตนะครับผม คุณลุงที่ขับรถสีแดงชนต้นไม้ไป โดยคุณลุงเนี่ยเขา มีกิ่งไม้แทงที่หน้าอก แต่ว่าโชคดีนะครับ ไม่โดนปอด แล้วก็ด้วยการช่วยเหลือของเราเนี่ยทำให้แม้จะมีการติดเชื้อเพียงเล็กน้อย แต่ว่าก็ทำให้แผลของเขาเนี่ยหายดีขึ้นมานะครับ ในระยะเวลาสั้น ส่วนคนนี้ที่โดนท่อนซุงนะครับ ร่วงลงมาใส่รถก็เสียชีวิตคาที่โดนฝังในสัปดาห์ต่อมาที่บ้านเกิดนะครับผม หลังจากที่หาตัวคนขับที่หายไปนะครับของรถบรรทุกอ่ะ เขาก็ฟ้องนะครับ ครอบครัวเขาก็ฟ้องเรียกเงินมาแล้วก็ไปบริจาคบ้านเด็กกำพร้านะครับ ส่วนคนนี้ภรรยาของเขาก็เสียชีวิตคาที่และถูกฝังไว้ที่บ้านเกิดเหมือนกันนะครับผม ลูกชายของเธออายุเก้าขวบนะครับ เอ่อ ถูกรับเลี้ยงไปโดยพ่อบุญธรรมนะครับ และตอนนี้เขาก็กลายไปเป็นหมอรักษาผู้คนเรียบร้อย โอ้โห ชีวิตน่าสงสารจัดเลย ต่อมาเป็นคุณป้ารถคันขาวนะครับผม ถึงเขาจะบาดเจ็บไม่มากนะครับผม แต่ก็ถือเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่เลยนะครับ หลังจากที่เจ๊แกฟื้นสติขึ้นมาเนี่ย แกก็เอาแต่โทษตัวเองนะครับ ที่ทำไมไม่ยอมหักหลบนะครับ รถคันหน้าที่กำลังเกิดอุบัติเหตุ เหตุการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นแผลใจของเจ๊แกนะครับ ทีนี้เวลาแกขับรถแกก็จะแพนิค แล้วก็ ต้องระวังให้มากกว่านี้นะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ไง เป็นรถบรรทุกอย่างที่ผมคิดจริงด้วย โอ้โห ขับมาเร็วอยู่ครับ ขับตามมาระยะกระชั้นเลย คันนี้ไม่ทัน โอ้โห เสยอย่างนี้ ไม่ตายสิแปลกอ๋อแล้วก็มีเศษไม้เข้ามาอัด ก๊อปปี้ครับผมเรียบร้อยหักหลบไม่ได้ คือเจ๊แกไม่ผิดนะอันนี้ แล้วก็คันนี้มาเจออุบัติเหตุขวางทางอยู่ก็เลยหักชนต้นไม้ เป็นอย่างที่เราคิดโอ้โหสมแล้วนะครับ อือหือ ถ้าแม่นขนาดนี้นี่สงสัยต้องมีสมญานามแล้วนะผม เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นอันนี้ดีกว่ายอดนักสืบสุดเฟี้ยวกระเจียวมโหฬารการ <laughs> อะไรครับเนี่ย เอาละครับไขเสร็จไปแล้วหนึ่งคดีนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ยากเท่าไหร่นะคดีนี้ ไม่ค่อยจะคะน้ามือครับบอกเลย ก็ถ้าคุณผู้ดูนะครับชอบเกมแนวสืบสวนแบบนี้นะครับแล้วก็ ช่วยเหลือคนแบบนี้นะครับก็ให้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมผมจะได้หยิบเกมนี้มาเล่นกันอีกนะครับ อ่าเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกับยอดนักสืบตัวเล็กเค้กแข็งป่วยได้ใน part หน้านะผมขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับบ๊ายบาย